ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันอาทิตย์ที่ 26 นะครับ พฤษภาคมนะครับ ปี 2567 นะฮะตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณบ่าย 2นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ก็ผมก็ต้องไม่หยุดนะฮะยังทำงานรับรถนะฮะเมื่อสักครู่นี้ GLC ออกไปหนึ่งคันนะครับเบนซ์นะฮะ แล้วก็มีประโยนะฮะคันนี้ครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวทำรีวิวนะฮะคันนี้นะครับ นะเรากลับมาที่คันนี้ก่อนครับ E 300นะ BlueTEC Hybrid ครับ W212 นะครับนะ คันนี้ครับ ที่มาจากกรุงเทพนะฮะ ก็เราได้ดำเนินการเริ่มรื้อแล้วนะครับ ผมนะ เริ่มรื้อบางส่วนแล้วนะครับนะดูตามกันไปครับนะ เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะฮะเป็น เบื้องต้นนะ ก็ตามที่ท่านเห็นนี่เลยครับนะ เริ่มรื้อนะครับนะตรวจสอบความเสียหายนะครับ นะบางช่วงนะฮะนะ ก็จากที่ท่านเห็นเลยนี่ครับนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ่าย FC ดูด้วยนะครับ รหัสเครื่อง OM 651ครับนะมา ทำการแก้ไข อาการ น้ำมันเครื่องรั่วนะครับ นะ รั่วลีกนะครับ แล้วก็ มีการแจ้งเพิ่มนะครับจากลูกค้านะครับ นะให้ทำการเนี่ย ขูดเขม่านะครับ คอยดีนะครับนะ ผมเริ่มถอดออกมาแล้วนะครับนะคอยดีฮะนะ แล้วก็ แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ นะแล้วก็เสื้อกรองเครื่องนะครับ ตรงนี้นะฮะตำแหน่งนะครับ นะแล้วก็ออยเครื่องครับอยู่ตำแหน่งที่ผมชี้เนี่ยฮะแนวนี้เลยฮะนะ ก็ จากภาพที่ปรากฏนะครับ นะ ก็เรารื้อเรียบร้อยนะครับ นะใช้เวลา พอสมควรนะครับนะหลายชั่วโมงมากนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะรื้อมาแล้วครับ นะอยู่นี่ฮะคอมแอร์นะฮะ นี่ครับ นะอาการแอร์ไม่เย็นครับนะเดี๋ยวต้องรื้อตู้ในนะครับ ในห้องเก๋งครับ ตู้ในรั่วนะครับ ลูกค้าแจ้งนะครับ มีกลิ่นนะครับ เหมือนน้ำมันอยู่ในระบบ แล้วก็ รู้สึกได้นะว่า มีกลิ่นน้ำมันนะขนาดสูดหายใจเข้าไปนะครับนะในห้องเก๋ง ก็เราได้ตรวจสอบด้านหน้านะครับ ปั๊มน้ำนะครับ นะเริ่มมีเสียงนะครับ นะ ลูกปืนเริ่มแตกนะครับผู้เล่หน้านะครับ เริ่มขยับตัวได้ครับเนี่ย ผมใช้มือโยกฮะขยับได้ไหมฮะ นะเริ่มมีอาการนะครับ เลขกิโลที่ประมาณ150,000นะ ก็ มีอาการนะครับ150,000กิโลนะครับ นะแล้วก็ทางน้ำก็ยังปกติอยู่นะครับ แล้วลูกค้าแจ้งว่าให้ เช็คตัวสำคัญนะครับนะ ตัวสำคัญนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับนะตอนนี้เรารื้อมาแล้วฮะนี่ฮะ คอยดีนะฮะ นะเดี๋ยวเราดำเนินการครับล้างให้นะครับคอยดีนะครับ นะกับ ออยเครื่องนะเนี่ย ออยเครื่องนะ ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะการเปลี่ยนให้นะครับ นะแล้วก็นี่ฮะเสื้อกรองนะฮะ นะมีเสื้อกรองอีกรายการหนึ่งครับนะ อันนี้เนี่ยติดรถมาเลยครับเนี่ยฮะ นะ ก็ ของติดรถมาจะเป็นเมลี่นะฮะนี่ฮะ นะเมลี่ครับ นะเมลี่นะฮะ ก่อนแล้วก็ฐานกรองนะฮะตัวยอดฮิตนะครับที่เครื่อง OM 651ชอบรั่วนะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมถ่ายดูครับก็คือตัวนี้นะฮะเนี่ย ฐานกรองนะฮะ น้ำมันดีเซลนะครับนะ จุดนี้ครับชอบรั่ว leak นะฮะ แล้วก็แตกร้าวนะครับนะทำให้ระบบน้ำ coolant เนี่ยรั่ว leak นะครับ นะเมื่อถึงกำหนดต้องเปลี่ยนทิ้งไปนะครับ นะอย่างคันนี้ฮะลูกยางเริ่มจมนะครับเนี่ย เริ่มแบนติดแล้วฮะ นะอีกหน่อยก็กรอบครับ นะต้องเปลี่ยนทิ้งไปนะ นะเป็นอาการประจำตัวนะครับของรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็ นี่ครับปั๊มน้ำครับ นะหน้าตาปั๊มน้ำเป็นแบบนี้ครับ นะยังไม่รั่วหรอกครับนะแต่เกิดเสียงดังแล้วครับ นะแล้วมีการไหลลึกของน้ำหล่อเย็นเป็นช่วงๆแล้วนะฮะนี่ฮะ มีรอยคราบเขียวผมส่องกล้องให้ดูนะฮะเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เขียวครับข้างในฮะ นะต้องมองเข้าไปดูถึงข้างในฮะถึงจะเข้าใจนะจะเห็น นี่ฮะคราบขี้เกลือไหลฮะเนี่ยนี่ครับ เป็นขี้เกลือไหลมาเป็นแนวเลยฮะนะนี่ฮะอยู่ท่านี้ครับ นะ นี่ครับ รถจะตั้งอยู่ท่านี้ใช่ไหมฮะนี่ฮะ นะเพราะฉะนั้นเมื่อตั้งท่านี้ฮะน้ำก็ต้องไหลลงที่ต่ำ นะครับ นะน้ำคูแลนก็ไหลลงข้างล่าง เราก็หงายดูครับ เห็นไหมเจอฮะเห็นไหมฮะขี้เกลือฮะ นะคราบน้ำยาคูแลนครับสีเขียว เห็นไหม ปรากฏนะฮะนี่ฮะ ชัดเจนนะฮะแล้วใช้มือหมุนดูนะฮะ นะกึดๆแล้วฮะนะครบรอบฮะ นะครบรอบครับ โอเคนะครับ ดูตามมันไปเรื่อยๆนะฮะก็ หรือเรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวตรวจสอบนะออยเกียร์นะครับ นะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ คงต้องเปลี่ยนไปเลยนะนี่คงตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ นะ หลายปีมากครับ 150,000 กิโลแล้วนะครับ ก็เราก็จะตรวจสอบ ความละเอียดไปเรื่อยๆนะฮะ นะส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยน ประเก็นนะ ของแรงดันนะที่ชอบรั่วนะครับตัวนี้ นะเดี๋ยวผมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนครับว่าต้องเปลี่ยนไหม ให้ท่านเจ้าของรถดูตามไปด้วยกันเลยนะครับผม นะตรงนี้มีรอยรั่วนะของรอยเครื่องนะเนี่ย เปียกเลยครับ เห็นไหมน้ำมันเครื่องไหลมาเนี่ยฮะเปียกนะฮะ นะ เนี่ยเปียกมาถึงนี่นะครับเนี่ย นะ เข้ามาถึงนี่เลยนะครับนะก็ เดี๋ยวเราก็จะ ดูแลต่อเนื่องนะครับนะ ว่าจุดรั่วมีตัวไหนแล้วก็อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ นะรุ่นนี้จะมีข้างล่างนะครับเป็นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ นะ หรืออ่างเครื่องครับจะต้องเปลี่ยนทั้งตัวหรือเปล่าครับนะเพราะว่ามันรั่วเยอะนะครับด้านล่างนะครับ นะก็มีประมาณ 2-3 ที่นะที่น้ำมันเครื่องไหลรั่วลีกนะเดี๋ยวเราต้องถอดผู้เล่นนี่ ด้วยนะฮะ นะเพื่อตรวจสอบซีลด้านในด้วยนะครับ นะเพราะว่าเรารื้อมาถึงขนาดนี้แล้วนะเราต้องดูแลไปนะครับส่วนหม้อน้ำครับ เห็นไหมฮะ โบราณมากเลยครับเก่าแก่มาก เห็นไหมดำมืดเลยฮะนะข้างในเนี่ยครับ มีทั้งหยักไย่มีทั้งแมลงนะเนี่ยผมถ่ายดูนะ มีทั้งแมลงทั้ง หยักไย่ขี้ฝุ่นนะครับก็พอสมควรนะครับไม่เยอะมากแต่ก็มีติดนะ ก็ถือว่า น่าจะเป็นหม้อน้ำตั้งแต่ติดรถมาแล้วครับป้ายแดง นานมากนะครับแสนกว่าโล ก็สมควรเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเอาไว้ไม่ได้นะฮะระบบหล่อเย็น นะมีความสำคัญมากครับในระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นะแล้วก็วาล์วน้ำครับ นะชุดวาล์วน้ำนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน ว่าชุดวาล์วน้ำอยู่ตรงไหน นะ ก็ พอดีเราถอดหลายช่วงนะเดี๋ยวผมดูชุดวาล์วน้ำนิดนึง ไม่รู้ว่าถอดไปไว้ตรงไหน ก็ ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่า ไหวนะ แสนกว่าโลนะ ยังหาไม่เจอครับ <laughs> นะเดี๋ยวผม ดูชุดวาล์วน้ำนะ นิดนึง ผมเอาไปวางไว้ไหนไม่รู้อ่ะเจอแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเสื้อวาล์วน้ำครับ นะ ชุดวาล์วน้ำคือวาล์วน้ำก็คือวาล์วน้ำยาคูลแลนต์นั่นเองนะ คือประตูน้ำนั่นเองหรือเรียกว่า เทอร์โมสตัตอะไรทำนองเนี้ยครับนะ มีคราบของรอยเย็นไหลเห็นไหม สีขาวเป็นแป้งเนี่ยนะ เนี่ยรั่วมาจากเซ็นเซอร์สวิตช์นะฮะ ไหลแล้วครับ นะครับก็ น่าจะหมดอายุแล้วครับด้านในนะ เพราะว่าชุดท่อเนี่ยครับ นะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วฮะแสดงอยู่ความร้อนมานานนะเห็นไหมฮะ ข้างนี้ยังดำอยู่เลยครับ ข้างนี้น้ำตาลแล้วฮะเห็นไหมฮะ นะ ส่วนมองเข้าไปข้างในก็มองไม่เห็นนะเนี่ยฮะ นะ น่าจะถึงกำหนดแล้วครับ แต่ก็ ระบบข้างในค่อนข้างสะอาดนะครับนะเห็นไหมฮะสนิมไม่ค่อยมีครับ เห็นไหมฮะนะสนิมไม่ค่อยมีครับนะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน เพราะว่าเราดูจากในโพรงน้ำครับที่ปั๊มน้ำอยู่นะฮะนี่ฮะ คูลแลนต์สีเขียวนะครับเห็นไหมฮะมันใสมาก นะแล้วมันก็ขาวเลยฮะท่านดูนะ ซูมให้ดูครับ แสดงว่าระบบน้ำยา coolant เขาไม่พลาดนะ เห็นไหมฮะขาวจั๊วเลยครับ เนี่ยฮะ ใสเป็นแป้งเลยฮะ นะแล้วก็ทางด้านข้างฝาสูบครับ ก็จะพอยืนยันได้ฮะ ว่าในโพรงในใสมากครับเนี่ยผมถ่ายเข้าไปดูข้างในนะ มองเข้าไปข้างในเลยครับผม เนี่ยฮะในนี้นะฮะในนี้เลยฮะมองเข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมฉายให้ดูฮะเห็นไหมฮะขาวมากครับ ขาวจั๊วเลยฮะ เหมือนรถใหม่ฮะ เห็นไหมฮะ นะก็แสดงว่าระบบน้ำเขาดีนะเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันครับทางน้ำครับ นี่นะฮะ ผมจะพยายามถ่ายทางน้ำให้ท่านดูเยอะๆนะเนี่ยเห็นไหมฮะ นะเขาไม่มีตามดเลยครับไม่มีคราบตะกันนะแสดงว่า ระบบ coolant เขาก็ค่อนข้างแม่น นะครับ นะมันบ่งชี้ไปทางนั้นนะฮะส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เครื่อง OM 651ก็รั่วแทบทุกคันอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับเนี่ย ยางเบ้าหัวฉีดด้วยครับ4ตัวนะครับยางวาล์วเส้นหนึ่งนะฮะนะ ส่วนหัวฉีดก็ถอดมาแล้วครับนี่ครับหัวฉีด นี่ฮะ นี่ครับหัวฉีดนะ เนี่ยนี่สูบ1นะ สูบ2สูบ3สูบ4ก็สภาพก็แย่เหมือนกันนะ แต่ปลายก็ไม่เท่าไหร่นะ อยู่ในขั้นรับได้นะครับปลายหัวฉีดเนี่ย ฮะเดี๋ยวเราทำการล้างไปเลยนะครับ นะล้างปลายไปด้วยครับแล้วก็เทสหัวฉีดไปด้วยเลยฮะนะทำควบคู่กันไปเลยครับ นะตอนยกขึ้นนะชุดอยู่นี่หมดครับ นะแล้วก็ไดชาร์จนี่ครับ เดี๋ยวต้องตรวจสอบนิดหน่อยนะ ว่า 150,000 กิโลเนี่ย มันจะอยู่ใน ความสมบูรณ์อยู่ไหมนะจะไปได้กี่โลฮะ แต่ลูกปืนยังไม่หอนนะครับเท่าที่หมุนนะยังไม่หอน เดี๋ยวผมต้องหมุนดูนะขออภัยนะแป๊บนึง ยังไม่หอนนะ ลูกปืนยังไม่หอนนะครับ นะเดี๋ยวเราดูชุดฐานนะครับ นะประกอบการพิจารณาไปนะฮะ นะอยู่ที่ท่านเจ้าของรถนะครับ นะต้องเอาตัวเมนๆก่อนนะเพราะว่าใช้จ่ายเงินเยอะแน่เลย นะ ราคาเบนซ์ก็ไม่ถูกนะฮะแต่ละตัว ก็พอได้นะฮะนะ ก็ตามนี้เลยนะที่ท่านเห็นนะครับนะผมพยายามแผนภาพให้ท่านดู นะครับ นะเพราะว่าเขามีระบบแอร์ด้วยนะค่อนข้างใช้เงินเยอะแล้วก็มีสายไฟท่อนเนี้ยครับ นะที่หลุดลุ่ยนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวต้องใส่ปลอกให้ใหม่นะสายไฟหลุดลุ่ยนะ เดี๋ยวจะไปสีกับอะไรครับนะเกิด ลัดวงจรนะเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยจับมาติดมือมาเลยครับนะหลุดหมดครับปลอกสายไฟฮะ เนี่ยครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับเหมือนเดิมครับ หากท่านเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วช่วยกันเผยแพร่ไปนะครับ ท่านที่ใช้รถเบนซ์นะครับนะใช้ในรหัสเครื่องยนต์ OM 651เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ ก็ลองดูการ maintenance นะครับนะว่าเวลาช่างเขารื้อนะมีความยุ่งยากมากครับ เพราะว่ามันแคบนะรื้อเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับนะเพราะว่ามันยิบยับยิบยับนะฮะรายละเอียดมันเยอะค่อนข้างเยอะมากจำนวนน็อตก็มากด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวก็เราก็ทำการล้างคอยดีไปให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ port ไอดีนะฮะนะนี่สูบ1ครับ นี่สูบ2นะฮะสูบ3ครับสูบ4ครับนะเข้าเป็นคู่นะฮะนะครับ เดี๋ยวดำเนินการล้างนะครับนะล้างทางเข้านะครับ ให้มันโล่งๆนะ ให้โพรงเนี่ยโล่งๆนะครับนะเพื่อการไหล flow ของอากาศนะครับ จะได้ไหลเข้าไปได้สะดวกนะครับนะกำลังจะได้กลับมานะฮะเพราะว่าอากาศที่ถูกเทอร์โบดันเข้ามานะครับ จะต้องเป็นอากาศล้วนๆนะครับ แล้วมีปริมาณที่โรงงานกำหนดนะครับ ตามค่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขม่าหรือเกิดช่อง port ต่างๆ มันแคบมันเล็กลงนะครับ การเข้าก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ หรือปริมาณอากาศก็ไม่ได้ตามเกณฑ์ เพราะฉะนั้นแรงอัดก็จะตกนะครับ แล้วก็มีผลกับการกินน้ำมันเชื้อเพลิงตามมานะครับนะเป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับนะเมื่ออากาศมันเดินทางช้านะครับการจุดระเบิดนะครับ ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ รถก็จะอืดทำให้เราต้องเหยียบคันเร่งมากขึ้นนะครับ แล้วทำให้การจ่ายน้ำมันเนี่ยมากขึ้นตามนะครับ ก็มันมีผลครับนะฮะในระบบเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ ต้ององค์ประกอบต้องครบนะครับ หรือองศาต่างๆนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะชุดเมนต่างๆ ช่องทางต่างๆ ต้องสมบูรณ์นะครับนะเพราะว่ามันมีผลในด้านพลศาสตร์ หรือการไหลของอากาศต่างๆนะครับ เพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะครับนะแต่เราต้องดำเนินการให้มันใกล้เคียงของใหม่มากที่สุดนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยได้ถูกใช้งานต่อไปนะครับ เพื่อประโยชน์นะครับนะให้แก่ผู้ใช้รถนะครับ จะได้ใช้เครื่องยนต์นะครับ หรือรถยนต์นะครับ ให้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อู่อภิชัยออโต้ครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับ ฝากให้ท่านเจ้าของรถดูไปด้วยนะครับ ไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะงานเดินหน้าตลอดครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับ สวัสดีครับ